สวัสดีพี่น้องที่อยู่บนดาวเคราะห์กาลาแลนด์ทุกคนกันด้วย ฉันคือเผ่าพันธุ์ที่มีชื่อว่า OverX ตอนนี้เผ่าพันธุ์ของฉันก็ได้วิวัฒนาการมาไกลแล้ว ที่เผ่าพันธุ์ของฉันใครที่มีปากและเขาที่ใหญ่จะบ่งบอกว่าตัวนั้นแข็งแกร่ง และตอนนี้เผ่าของฉันก็ได้ย้ายถิ่นฐานไปแล้ว ตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้ และจ่าฝูงมันมีกี่ตัววะเนี่ย ถ้าฉันตบไอ้เจ้าตัวนี้ แม่มันจะโกรธฉันหรือเปล่า หวังว่าคงไม่โกรธนะ สามโดนลุมแน่เลยโดนลุมละโดนลุมละโดนลุมละโดนลุมเออ เดี๋ยวนะ อ๋อหนีฉันต้องหนี อย่านะอย่าตามฉันมานะ อย่าอย่าอย่าจะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหมท้าข่วนไปดิข่วนไปมาลุมแล้วยังไงลุมแล้วยังไงคิดว่าสู้ได้เหรอคิดว่าสู้ได้ใช่ไหมหมายถึงกูเนี่ยคิดว่าสู้ได้หรือไงสู้ได้อยู่สู้ได้อยู่ล้มจ่าฝูงไม่ได้หนึ่งตัวเฮ้ยเผ่าพันธุ์กระจอกอย่างแกน่ะสูญพันธุ์ไปได้แล้วเป็นขั้นบันไดให้ฉันเหยียบซะดีกว่าไอ้เจ้าตัวน้อยแกจะหนีไปไหนเฮ้ยอย่าทำหนูเลยดูกลัวแล้วดูกลัวแล้วตอนแกกินสัตว์อื่น สัตว์อื่นมันก็ขอร้องชีวิตแกแบบนี้แล้วแกเคยปล่อยไหม ตัวที่อ่อนแอที่สุด พุ่งเข้าไปเออ skill พุ่งเนี่ยต้องใช้แบบระยะไกลๆถ้าเกิดว่าใช้ใกล้ๆเนี่ยไม่โดนนะสูญพันธุ์ไปแซ่ มันหนีอะไรวะ เฮ้ย Oh my god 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 โอ้อันนี้คือเจอครั้งแรกเลย โอ้โอ้ Oh my god น่าจะจบแล้วมั้ง เลือดยี่สิบห้าจุมบุแกจงกลายเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าพันธุ์ฉันซะเถอะอย่ามาลุมแซ่เฮ้ยคนไม่จริงนี่หว่าหมาหมู่ไม่ใช่ดิเอเลี่ยนหมู่พวกมึงเนี่ยมาเอเลี่ยนหมู่แล้วยังไงไอ้แกแกทำร้ายเผ่าพันธุ์ของฉันเอาเดี๋ยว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 วิ่ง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 กลับไปที่รังเพื่อรักษาตัวพุ่งชนไป พุ่งชนให้ stun ไม่ stun นะฟาดไปครับผมจังหวะนี้เออฟาดไปฟาดไปฟาดไปเฮ้ยมีตัวมาลุมแล้ว มีตัวมาลุมแล้วมีโอ้โหเราไม่ตายด้วย มาเอ้ยอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงได้อยู่ได้อยู่ถอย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 อะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะทำไมมาลุมอ่ะนี่คือรังของศัตรูที่ผมล้มมาได้มันอาจจะจำได้ว่าผมเคยฆ่ามันมันเลยโกรธแค้น เออเออ จ่าฝูงกระจอกแน่ มองไปตรงไหนก็มีแต่จ่าฝูงแต่ว่าเจอแล้วหนึ่งตัว เจ้าเด็กน้อยอย่าโกรธฉันเลยนะ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเออคนอ่อนแอย่อมตายใช่ฉันนี่แหละอ่อนแอมาดิครับผมบวกต่อได้รัวๆจังหวะนี้ก็มาก็มาก็มาโดนลุมแล้วโดนลุมแล้วโดนลุมโอ้ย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 วิ่ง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 สวยขอแค่กำจัดได้อีกหนึ่งตัว เผ่าพันธุ์ของพวกแกก็จะต้องสูญสิ้นพุ่งไป โอ้พุ่งได้ไม่ไกลไกลเกิน มันเกินระยะนะฮ่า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 คุยกระดูกมา นั่นมันตัวอะไรน่ะไอมังกี้บ้าแล้วผมไม่อยู่ด้วยหรอกผมจะสู้กับผลนิกะนิกะได้อย่างไร ไม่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 เป็นมิตรเป็นมิตรเป็นมิตรจริงๆมาค้นแค่กระดูกจริงๆครับผมเป็นมิตรจริงๆนะ เฮ้ยไอพวกนี้ มันยืนสองขาได้ มันน่าจะมีสติปัญญา เอ้า เอากูจะกดเป็นมิตรพอดีเลยอยู่ๆก็โดนแบบลุมโจมตีฮัลโหล ในที่สุดผมก็เจอ บ้านของตัวเองสักทีแล้วแล้วความรักของทั้งสองก็เริ่มต้นขึ้นปั๊บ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 เป็นไงตัวเองท่าเต้นเขาสุดยอดไปเลยเปล่า จ้าจ้าจ้าท่าเต้นตัวเองน่ารักที่สุดเลยเบ่งไข่เลยนะตัวเอง
What I did to achieve you.
อันนี้จะเป็นของไม่ดีแต่ถ้าเกิดว่ามาแถวตอนลึกที่สองเนี่ยมันก็จะดีขึ้นมาอันที่สามเนี่ยก็จะราคาแพงสุดมันก็จะดีขึ้นมาอีกนะ
Yes, baby, you stayed on the ground.
ว้า ตอนนี้ตัวข้าก็ใกล้เคียงกับคำว่าพระเจ้าแล้วเพราะว่าตัวข้านั้นสามารถแหกกฎของจักรวาลนี้ได้ ตัวข้าสามารถบินได้แล้ว
What the hell are you talking about?
ร้องเพลงร้องเพลง ร้องเพลงร้องเพลง ปิ้ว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 สวัสดีสหายคุณเพิ่มสมาชิกใหม่เข้าฝูงแล้วไม่ว่าจะล่าร้องเพลงหรือเต้นคุณคือผู้นำนี่ไงเพิ่มตี้เราสหายของข้ามันถึงเวลาที่พวกเราจะไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อีกฝ่ายหนึ่งไอ้พวกนี้มันไม่อยากเป็นมิตรใช่ไหม ไม่อยากเป็นมิตรแกก็ต้องโดนประมาณประมาณ <laughs> การล่าแบบเป็นฝูงแกทำข้าไว้เจ็บแสบมากนะเจ้ามอทูล่าเออเออไม่ใช่โอ้ โอ้ยังได้ทุกคน ล่าเป็นฝูงเนี่ยบอกเลยว่าเถื่อนฝูงของข้าเอ๋ยพวกเจ้าทั้งหลาย จงมาล้มเจ้ามอทูล่าเลือดสี่สิบตัวนี้ด้วยเถิดด้วยเถิดเหมือนกำลังแบบอธิษฐานกับอะไรอยู่เลย จัดการมันด้วยเถิด ไอ้ ตัวข้างหน้าพุ่งชนไปไกลนิดนึงแล้วยังไงมาฟาดไปฟาดไปฟาดไปสงครามเขาสู้กันเป็นเผ่าพันธุ์ด้วยรู้จักเปล่าเอเลี่ยนหมู่อะฮะเอเลี่ยนหมู่เอเลี่ยนหมู่เอเลี่ยนหมู่ยุคที่แบบการล่าเป็นฝูงได้เกิดขึ้น คุยกระดูก เจอตัวอ่อนแอก็ต้องลุมลุมลุมอ่อนแอหรือเปล่าวะ อ่อนแอไหมไม่รู้นะ กินเนื้อเร็วพวกเราเติมเลือดเติมเลือด มาเติมเลือดสิเพื่อน นั่นแหละ ตัวด้านหน้า พุ่งเข้าไปไอ้เจ้าสี่ขาที่บ้านสอนไว้เปิดก่อนได้เปรียบเออจ่าฝูงเหรอ ไม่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 เอาตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเอาตัวที่อ่อนแอก่อนตัวที่อ่อนแอเอาใครพุ่งมาวะมาดิก็มาดิก็มาดิมาพวกแกหยุดเดี๋ยวนี้นะเผ่าของฉันไม่ได้ไปทำอะไรพวกแกเลยเฮ้ยก็บอกแล้วไงว่าโลกใบนี้นะผู้อ่อนแอต้องสูญพันธุ์ หลังจากที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ได้แล้วเนี่ยรังเก่าของศัตรูก็จะกลายเป็นบ้านของเราคล้ายๆกับการยึดอาณานิคมผู้ที่แข็งแกร่งย่อมมีสิทธิ์เหนือผู้ที่ปาชัยทั้งปวงโอ้โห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 ไอ้พวกนั้นก็เหมือนว่าจะล่าเป็นฝูง ว้าวฉันจะต้องยึดดาวเคราะห์ดวงนี้ให้ได้เลย ฉันจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นสูง แล้วทำให้จักรวาลแห่งนี้อยู่ภายใต้ตีนของฉันเพื่ออะไรจะปกครองจักรวาลไปเพื่ออะไรชีวิตเอเลี่ยนมันก็ไม่มีอะไรมากนอกจากใช้ชีวิตไปให้มีความสุขฟาดไปสงครามเผ่าพันธุ์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วพูดเหมือนจะคิดได้แต่สรุปกูคิดไม่ได้กูก็ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันอยู่ดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันอย่าให้เหลือเอออีกทีเดียวสวยไปมาดิก็มาดิก็มาดิก็มาตบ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 สตันไปอุ้ยเลือดเหลือสิบสามเลือดเหลือสิบสาม มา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  อีกสองตัวอีกสองตัวเท่านั้นเลือดเหลือเจ็ดเลือดเหลือไม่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 เลือดเหลือหนึ่งเฮ้ยแย่แล้ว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 สร้างพรรคพวกก่อนไอ้นี่นายอ่ะสนใจจะไปตายกับเราหรือเปล่า <laughs> ไปกับเรารับรองว่าตายแน่นอนอย่าหนีเราสิกูไม่ได้จะผูกมิตรกับมึงมา ไม่ได้จะผูกมิตรเดี๋ยวนะอ่ะเอาหลอกหลอกว่าจะผูกมิตรไว้ทุกอย่างมันคือแผนใครจะอยากเป็นมิตรกับเผ่าพันธุ์ชั้นต่ำกันล่ะ เผ่าพันธุ์ของฉันจะต้องปกครองจักรวาลแห่งนี้ให้ได้ เฮ้ยยานเอเลี่ยน บ้าจริงแหลมโม่ เอาโดนดูดเฉย อย่านะอย่าดูดกูเชียนะ โอ้โห เบิร์สมอนเตอร์ ไม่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 หนีหนีหนีเลยอย่าอย่าได้สู้เชียวแล้วบ้าจริงแถวนี้แม่งมียานเอเลี่ยนด้วย และเสียงแม่งยังอยู่ด้านบน แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนไปแล้ว อะไรวะอะไรก็ไม่รู้อะกระจอกนะไอ้พวกปั๊บ มือ เดี๋ยวนะกระโดดขึ้นบนภูเขาไฟแป๊บหนึ่ง นี่มันบอสของแบบนี้หรือเปล่าวะเนี่ย เออเหมือนว่าผมจะหาจุดที่ลงจอดยานไม่เจอไม่รู้ว่ามันลงจอดหรือว่ามันบินหนีไปแล้วอ่ะใช้คำว่าบินหนีคงไม่ได้สิเทคโนโลยีขนาดนั้นถ้ามันจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ดาวเคราะห์ดวงนี้ก็คงทำได้ทางจางๆเนี่ยอาจจะเป็นเผ่าย่อยผม เสียงอะไรอ่ะโอ้ my god ลังผมแน่เลยนี่ไงเออวิวยี่วิยี่อากากุกาอากากุกาอากากุกากุกากุกาว้าวว้าวว้าวกากาตายไปอ่อนแอก็ตายไปโลกใบนี้ไม่มีที่อยู่สำหรับพวกอ่อนแอแข็งแกร่งเท่านั้นที่จะทำให้แกอยู่รอดใครตบแกแกก็ต้องตบกลับไม่ใช่นั่งพับเพียบเรียบร้อย เราบอกเขาว่าเชิญตบอีกทีนะคะมึงจะบ้าเหรอมึงเป็นนางเอกละครเหรออีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นพวกแกก็จะสูญพันธุ์ สูญพันธุ์ไปซะไอ้พวกอ่อนแอเออไอ้ตรงเนี้ยผมว่าอาจจะเป็นยานอวกาศเก่าหรือเปล่าหรือว่าแบบเป็นบ้านอาจจะเป็นบ้านก็ได้เออบ้านดินปีวิกปีวิกนี่นายเป็นมิตรหรือเปล่าใช่แล้วเจ้านกฉันน่ะเป็นมิตรแต่ว่าเป็นมิตรกับฝูงของฉันเท่านั้น ส่วนพวกแกเป็นได้แค่เหยื่อเพราะว่าฉันนั่นคือเสือที่จะล่าพวกแกให้สูญพันธุ์ฉันจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เท่านั้น
What I did to achieve.
สมองข้าใหญ่โตขึ้นอีกแล้วกระแทกไลค์กันมาเยอะๆนะทุกคนถ้ากระแทกไลค์กันมาเยอะๆเนี่ยบอกเลยคลิปสปอร์จะมาเร็วขึ้นนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม
And you stayed on the ground while I was high. Yes, you've been here before. You closed the door. Now I don't know what to say. I expect you.